จาก 12 วินาทีในปี 2000 นะครับ เหลือเพียง 8 วินาทีในปี 2015 มีงานทดลองที่ศึกษากับนักศึกษา 120 คนด้วยว่ากลุ่มที่ใช้เทคนิค My Palace เนี่ยครับจำรายชื่อแล้วก็ข้อมูลได้มากกว่ากลุ่มที่ท่องจำแบบธรรมดาถึง 3 เท่านะ ก็เป็นตัวเลข 300% อย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะครับ
สรุปให้พอดแคสต์ สนับสนุนโดย สำนักพิมพ์สเปซบุ๊ก เรียนจากคนรู้จริง
สวัสดีครับ คุณอยู่กับเซนเซแป๊ะวิทูลสุกิจบูลในสรุปให้ Channel นะฮะ วันนี้จะคุยกันเรื่องของ 5 เทคนิคเพิ่มพลังความจำสำหรับคนทำงาน แล้วก็คนที่เป็นนักศึกษาน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยการเรียนรู้ที่ต้องการเรื่องของการจดจำเอาไปใช้สำหรับการทำงานและก็การสอบนะครับ เริ่มต้นด้วยงานวิจัยหรือว่าแบบสำรวจของ Microsoft แล้วกันนะครับ ซึ่งเขาทำไว้หลายปีแล้วนะครับ ปี 2015 เขาพบว่าปัจจุบันเนี่ยครับ เรามีความสามารถในการจดจำข้อมูลในระยะสั้นหรือความสามารถในการจดจ่อก็ได้นะ หรือที่เรียกว่า attending span ก็ได้นะฮะ จาก 12 วินาทีในปี 2000 นะครับ เหลือเพียง 8 วินาทีในปี 2015 และผมค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยว่าปัจจุบันน่าจะน้อยลงไปอีกนะครับ มีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจที่เอามาใช้อ้างอิงด้วยก็ได้ก็คือปลาทองที่เราว่ากันเนาะว่าชอบแบบความจำสั้นใช่ไหมครับ ปลาทองเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ 9 วินาทีนะครับ หมายความว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยครับไม่สามารถจะจดจ่ออะไรได้นานๆ ความจำสั้นกว่าปลาทองไปแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งผมคิดว่าทุกคนคงเข้าใจนะว่าสาเหตุหลักก็มาจากการที่เรามีสื่อมีเดียมีแพลตฟอร์มต่างๆเขาเรียกว่ากระตุ้นให้เราสนใจแล้วก็สวิงความคิดของเราหรือว่าการจดจ่อของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ซึ่งมันก็จะทำให้ส่งผลต่อการมีพลังสมาธิแล้วก็การจดจำนั่นเองนะครับ แล้วเราจะใช้วิธีไหนนะครับ เรามี 5 วิธีที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆนะครับ ที่เขายืนยันแล้วว่าเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพในการจำได้นะครับอันที่1ครับเขาเรียกเทคนิคนี้ชื่อว่า Spaced Repetition ถ้าแปลเป็นไทยก็คือการทบทวนอย่างมีระบบนะครับ คนที่คิดค้นหลักการนี้หรือว่าเป็นคนริเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ก็คือนักจิตวิทยาชาวเยอรมันนะครับที่ชื่อว่าเฮอร์มัน แอปปิงฮอสนะครับเขาพบว่า คนเราเนี่ยจะลืมข้อมูลใหม่ไปประมาณ 50% ภายใน 1 ชั่วโมง แรกนะครับ แล้วก็ลืมถึง 70% ภายใน 24 ชั่วโมง อันนี้ผมคิดว่างานวิจัยในแต่ละประเภทนะครับ บริบทก็คงต่างกัน ตัวเลขที่ได้ก็ออกมาต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่ว่าจะคุณเฮอร์แมนหรือว่าท่านไหนก็ตามเนี่ย เขาก็จะบอกว่ามันจะลืมไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยของ Northwestern เนี่ยก็พบว่าเราสามารถแก้ไขหรือทำให้ความทรงจำของเราเนี่ยครับมันอยู่กับเราได้ยาวนานมากขึ้น หากเราทบทวนข้อมูลนั้นๆอย่างเป็นระบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรียนไปแล้วนะครับผ่านไป1ชั่วโมงลองหยิบมารีวิวสั้นๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับผ่านไป1วันกลับมาอ่านสิ่งที่ตัวเอง short note เอาไว้สักรอบหนึ่งผ่านไป1สัปดาห์กลับมาอ่านซ้ำแล้วก็1เดือนนะครับลองกลับมาดูมันอีกรอบหนึ่งนะครับเขาพบว่าวิธีนี้จะช่วยเพิ่มความจำในระยะยาวได้ถึง 200% นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการปฏิบัติก็ง่ายมากๆเลยครับอาจจะใช้เป็นการทบทวนตามรอบตั้งปฏิทินเอาไว้ก็ได้ว่าผ่านไป1ชั่วโมงจะลองหยิบมาอ่านสักแป๊บนึงนะครับผ่านไป1วันผ่านไป1สัปดาห์ผ่านไป1เดือนนะครับก็จะใช้ตัวเลข11730ก็ได้นะครับวิธีนี้ผมว่าง่ายแล้วก็ได้ผลแน่นอนนะครับวิธีที่2ครับน่าสนใจครับชื่อว่า My Palace นะครับ แปลไทยได้หลายอย่างจะบอกว่าราชวังแห่งความทรงจำก็ได้หรือปราสาทแห่งความทรงจำก็ได้หลักการของเขาเนี่ยถูกอ้างอิงมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณครับว่านักปราชญ์สมัยนั้นเนี่ยเวลาเขาจำเขาก็จะถ่ายทอดบอกว่าให้ลองนึกถึงสถานที่หรือให้นึกถึงสิ่งที่คุณคุ้นเคยนะครับยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยห้องเรียนที่คุณคุ้นเคยหรือแม้กระทั่งบ้านของคุณที่คุณอยู่เนี่ยครับแล้วคุณจำได้ทั้งหมดเลยว่าตรงไหนมีอะไรอยู่ครับแต่ว่าแทนที่เราจะจำเป็นสิ่งของเราจะเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้หรือสิ่งที่อยากจะจำครับไปผูกเอาไว้ยกตัวอย่างเช่นปกติในห้องน้ำก็จะมีสบู่มีแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอยากจะจำเรื่องราวนะอย่างเช่นวันนี้เราได้เรียน5เทคนิคนะครับเทคนิคที่เรียกว่า My Palace นะครับเราจะลองมาวางไว้ในห้องน้ำดังนั้นทุกครั้งที่เราเปิดห้องน้ำจริงๆนะครับเราก็จะนึกถึงไอ้เจ้าเทคนิคที่ชื่อว่า My Palace นี่แหละเป็นต้นนะครับเหมือนกับว่าให้เราเอาสิ่งที่เราอยากจะจำนะครับไปวางไว้ในพื้นที่ต่างๆของบ้านนะครับแล้วมันจะช่วยให้เรานึกถึงได้อ๋อตรงนี้วางอะไรตรงนี้วางอะไรแล้วเราก็สามารถจะเปลี่ยนของได้ถ้าเราไม่อยากจะจำเราก็แค่เปลี่ยนนะครับอันนี้ถือว่าเทคนิคนี้ใช้งานได้ดีมากๆนะครับซึ่งงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดก็พิสูจน์ให้แล้วครับว่าการเชื่อมโยงข้อมูลกับสถานที่ที่คุ้นเคยเนี่ยสามารถเพิ่มความจำได้จริงนะครับโดยเปอร์เซ็นต์ที่ทำได้เนี่ยคือทำได้มากกว่า 300% นะครับมีงานทดลองที่ศึกษากับนักศึกษา 120 คนด้วยว่ากลุ่มที่ใช้เทคนิค My Palace เนี่ยครับจำรายชื่อแล้วก็ข้อมูลได้มากกว่ากลุ่มที่ท่องจำแบบธรรมดาถึง 3 เท่านะก็เป็นตัวเลข 300% อย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะครับเทคนิคถัดไปครับ The Feynman Technique นะครับซึ่งก็มาจากคนที่ชื่อว่า Professor นะครับ Richard Feynman นั่นเองเขาเป็นนักฟิสิกส์ที่ได้รับรางวัลโนเบลนะครับซึ่งจริงๆแก่นของมันเนี่ยนะโดยที่ถ้าเราไม่ได้ไปบอกชื่อ Feynman Technique นะครับมันก็คือการพยายาม คุณหาวิธีอธิบายสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นะครับให้เด็ก5ขวบเข้าใจได้ครับวิธีการนี้คือเขาบอกว่าถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามเนี่ยเท่ากับว่าเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้นั่นเองนะครับ มีผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันอีกแล้วเช่นเดียวกันนะบอกว่านักศึกษาที่ใช้เทคนิคเนี่ยครับคือพยายามหาวิธีอธิบายอะไรต่างๆให้มันง่ายมากขึ้นคุณจะเชื่อมโยงหรือคุณจะจำได้ดีขึ้นนะครับสูงกว่าเพื่อนร่วมชั้นใน 23% แล้วก็มีโอกาสที่จะจำได้ยาวนานกว่าปกติเนี่ย 40% นะครับ วิธีฝึกปฏิบัติก็คือลองคิดครับว่าเราจะอธิบายเรื่องนี้ให้เด็ก5ขวบหรือเด็กแบบเด็กมากๆเนี่ยครับเขาเข้าใจได้อย่างไร ถ้ามีจุดไหนที่เรายังรู้สึกว่าเราอธิบายได้ไม่ดีพอก็ให้ทบทวนแล้วก็รีวิวหาวิธีครับ นะง่ายๆเท่านี้เองเนาะลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เทคนิคที่4ครับเรียกว่า Active Recall ผมอาจจะเคยพูดไปแล้วใน EP ก่อนๆนะก็คือการทดสอบตัวเองแทนการอ่านซ้ำนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดว่าการอ่านหนังสือซ้ำๆเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยจำเนื้อหาได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่างานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพิสูจน์แล้วว่าการทดสอบตัวเองนะครับมีประสิทธิภาพสูงกว่าการอ่านซ้ำมากขึ้นถึง 50% ครับพูดง่ายๆคือ อ่านแล้วก็อ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบสู้อ่านแล้วลองทำแบบทดสอบไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ลองทำแบบทดสอบมากขึ้นเนาะอันนี้เป็นข้อมูลในความเชื่อของผมนะครับก็คือว่าเวลาที่เราทำแบบทดสอบเนี่ยมันทำให้เราคิดมากขึ้นสมองหลายๆส่วนทำงานพร้อมๆกันสมองส่วนประมวลผลสมองส่วนการคิดวิเคราะห์ไม่ใช่แค่สมองส่วนความจำนะครับดังนั้นเนี่ยมันทำให้การเชื่อมโยงของประสาทหรือว่านิวโรต่างๆในสมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับมันก็เลยจะจำได้แม่นขึ้นนั่นเองนะครับวิธีปฏิบัติครับก็คือหลังจากที่อ่านหนังสือหรือว่าเรียนรู้เรื่องใหม่ๆให้ลองปิดหนังสือครับแล้วลองตั้งคำถามอะไรก็ได้กับตัวเองเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังจดจำอยู่แล้วลองตอบดูครับถ้าตอบได้ถูกก็ไปต่อแต่ถ้ายังตอบแล้วมันรู้สึกว่ามันยังไม่ครบถ้วนครอบคลุมก็จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องไปอ่านตรงไหนซ้ำนั่นเองนะครับแล้วก็เทคนิคสุดท้ายครับชื่อว่า chunking นะครับหรือว่า chunking ก็ได้นะครับ chunking คือการแบ่งข้อมูลเป็นกลุ่มๆนะครับวิธีอธิบายเรื่องนี้ง่ายมากๆเลยครับคือโดยปกติเราไม่จำเบอร์โทรศัพท์เป็น 0812345678 ถูกไหมครับแต่ว่าเราจะเว้น 0812345678 อย่างนี้เป็นต้นนะครับการจำแบบนี้นะครับถามว่าเกี่ยวข้องกับสมองเราอย่างไรนะครับงานวิจัยหรือว่านักจิตวิทยาที่ชื่อว่าคุณจอร์จมิลเลอร์เนี่ยเขาเป็น professor ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาพบว่าสมองคนเราสามารถจำข้อมูลเป็นกลุ่มได้ดีกว่าจำข้อมูลเป็นก้อนๆนะครับคือยาวมากๆเรามักจะจำไม่ได้แต่ถ้าเราแบ่งข้อมูลเป็นชุดแล้วเราจำเป็นชุดนะครับมีโอกาสสูงมากที่เราจะจำได้ดีนะครับซึ่งงานวิจัยเนี่ยบอกว่าเราจะจำได้ดีก็ต่อเมื่อมันแบ่งออกมาเป็นกลุ่มละไม่เกิน7บวกลบ2นะครับนอกจากนี้งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย MIT นะก็ยืนยันด้วยว่าเทคนิคนี้นะครับช่วยเพิ่มความจำได้ 35% นะ วิธีปฏิบัติก็คือเวลาเราเรียนหรือว่าเราไปทำท่อง textbook หรือว่าเราไปเรียน manual อะไรต่างๆมาเราลองคิดดูก่อนว่าเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้อ่านมาเนี่ยถ้าจะต้องเป็นแบ่งเป็นหมวดหมู่เนี่ยมันแบ่งได้กี่หมวดแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มนะครับแล้วก็ลองซอยย่อยดูว่าในแต่ละกลุ่มเราจะเขียนอะไรลงไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะช่วยให้คุณจำได้แม่นขึ้นนั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยครับถ้าเราเอาไปใช้ทั้งหมดเลยมันอาจจะแบบรู้สึกว่ายากแล้วก็ overwhelm เกินไปเนาะเพราะมันเป็นเทคนิคใหม่ๆที่หลายคนอาจจะเคยหรือยังไม่เคยก็ตามดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ลองเริ่มต้นแค่15นาทีต่อวันก็พอครับงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ก็บอกว่าการฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้นะครับวันละ15นาทีก็พอนะครับเป็นเวลา2สัปดาห์ก็จะช่วยให้คุณเพิ่มประสิทธิภาพในความจำได้เนี่ย 30-40% แล้วนะครับถ้าชอบเทคนิคไหนก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับปัจจุบันใช้เทคนิคไหนอยู่ก็แชร์ในคอมเมนต์กันได้ แล้วเดี๋ยวพบกันใน episode ถัดไปสวัสดีครับ
สรุปให้พอดแคสต์สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ Spacebook เรียนจากคนรู้จริง คุณเคยรู้สึกเหนื่อยกับการต้องกังวลเรื่องเงินในแต่ละเดือนไหมคะ อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องมานั่งคิดมากเรื่องค่าใช้จ่าย หรือวางแผนอนาคตทางการเงินที่มั่นคงได้จริงๆจังๆสักทีใช่ไหม ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบกับคำตอบ Lifelong Rich นับจากนี้ไปต้องมีเงินใช้ตลอดชีวิต หนังสือจากปลายปากกาของเซนเซแป๊ะวิทูลสูงกิจบูล หนังสือเล่มนี้จะเปิดประตูสู่โลกแห่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เผยเคล็ดลับจิตวิทยาการเงิน และวิธีที่ทำให้เงินกลับมาหาคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม